ที่รู้สึกสบายใจที่ให้ผมเป็นความสุข ของไดโน่ ผมก็จะบอกว่า เหมือนที่บอกมาตลอด ผมมีความสุขมากๆมีความสุขทุกครั้งเลย ที่ว่าเวลาเราร้องเพลงหรือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีพวกคุณคอย support อยู่เสมอมันไม่ใช่แค่คนที่ support จากด้านหลังคนที่ดันมาข้างหลังผมรู้สึกว่า ศิลปินกับแฟนคลับอย่างเช่นต้าห์อู๋กับไดโน่มันคือสิ่งที่เดินไปข้างๆกัน ไม่มีผม ก็ ไม่มีผมผมก็คงไม่ได้รับรู้ถึงการมีทุกคนตรงนี้ ไม่มีทุกคนตรงนี้ก็คงไม่มีต้าห์อู๋ที่มีความสุขวันนี้ ขอบคุณอย่างเลยรวมถึงงานที่จัดมาวันนี้ด้วยก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆดีใจครับ ดีใจแบบมีความสุขแค่ทุกคนได้มานั่งตรงนี้เรารับรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ทุกคนคอยทำให้ตั้งแต่อยู่มาไม่ว่าจะสมมติผมรู้สึกไม่ดีก็จะมีแฮชแท็กบางอย่างขึ้นมาทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไปด้วยรวมถึงของขวัญต่างๆจะเล็กจะใหญ่จะโตงานต่างๆผมมีความสุขมากๆเพราะว่าอย่างน้อยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมมีไดโน่อยู่จริงๆนะแบบมีอยู่จริงๆนะคนที่คอย support เราผมก็อยากจะบอกทุกคนจริงๆว่ามันมีอยู่จริงนะศิลปินที่รักพวกคุณจริงๆ ที่ พูดไปบ้างแล้วแหละครับ ว่า ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเหมือนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งอีเวนท์ที่ทำให้เรามาเจอกันทำให้เรา มันยิ่งย้ำความรู้สึกข้างในว่าผมมี ทุกคนอยู่จริงๆแล้วก็ มีความสุข ก็ยังคงอยากบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่เลือกผม ที่รู้สึกสบายใจที่ให้ผมเป็นความสุข ของไดโน่ ผมก็จะบอกว่า เหมือนที่บอกมาตลอด ผมมีความสุขมากๆมีความสุขทุกครั้งเลย ที่ว่าเวลาเราร้องเพลงหรือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีพวกคุณคอย support อยู่เสมอมันไม่ใช่แค่คนที่ support จากด้านหลังคนที่ดันมาข้างหลังผมรู้สึกว่า ศิลปินกับแฟนคลับอย่างเช่นต้าห์อู๋กับไดโน่มันคือสิ่งที่เดินไปข้างๆกัน ไม่มีผม ก็ ไม่มีผมผมก็คงไม่ได้รับรู้ถึงการมีทุกคนตรงนี้ ไม่มีทุกคนตรงนี้ก็คงไม่มีต้าห์อู๋ที่มีความสุขวันนี้ แกจะบอกว่าถึงแม้ว่าเส้นทางของศิลปินคนนี้มันไม่ได้ราบรื่นไม่ง่ายเลย มันไม่ได้สนุกมันไม่ได้ ปูดปาดอะไรมากมายแต่ว่า ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน แล้วผมก็จะใช้ชีวิตนี้กับเส้นทางศิลปินนี้เส้นทางต่อไปข้างหน้านี้ให้ดีที่สุด ครับ หวังว่าคงไม่มีเรื่องตื่นเต้นอะไร <laughs> อีกแล้วนะครับก็ ขอให้พวกเราเป็นความสุขให้กันและกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ